ค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการพัฒนาหลักสูตรนะคะ การศึกษาถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อการพัฒนาหลักสูตร ผู้วิจัยได้สังเคราะห์แนวคิดในการพัฒนาหลักสูตรของกรมวิชาการ ที่คาดว่าสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษามี สอง ด้านคือ หนึ่ง ความพร้อมที่มีอยู่ในโรงเรียน เช่น บุคลากร การบริหารวัสดุอุปกรณ์ ความร่วมมือระหว่างบุคคลในโรงเรียน ความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชนหรือท้องถิ่น สอง ความพร้อมที่มีอยู่นอกโรงเรียน เช่น ความร่วมมือของชุมชน ผู้ปกครอง หน่วยงาน เป็นหลักปัจจัยหลัก ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการพัฒนาหลักสูตร แบ่งเป็น สอง ปัจจัยคือ หนึ่ง ปัจจัยภายใน สอง ปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายในคือตัวแปรที่อยู่ในระบบโรงเรียน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หมายถึงมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์หรือมีอิทธิพลต่อการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งในด้านการปรับขยาย เพิ่มเติม การจัดทำรายวิชา การจัดทำสื่อเสริม และการกำหนดกิจกรรมเสริม ได้แก่ หนึ่ง ความพร้อมด้านบุคลากร หมายถึงการจัดเตรียมความพร้อมให้แก่บุคลากร ในด้านความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาหลักสูตร การจัดสรรจำนวนบุคลากรที่เหมาะสม สอง ความพร้อมด้านสื่ออุปกรณ์และอาคารสถานที่ หมายถึงการวางแผนการจัดเตรียมอาคารสถานที่จำนวนสื่อที่อำนวยต่อการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สาม ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของหลักสูตรของผู้บริหาร หมายถึงความรู้ความสามารถของผู้บริหารในการวางแผนการบริหารจัดการหลักสูตร ในด้านการจัดทำสาระการเรียนรู้ของหลักสูตร สี่ นโยบายของการบริหาร หมายถึงการกำหนดเป้าหมายของโรงเรียนเพื่อให้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการจัดประชุมชี้แจงให้บุคลากรรับทราบ และเข้าใจนโยบายของโรงเรียนและถือเป็นแนวปฏิบัติ ห้า งบประมาณ หมายถึงการจัดสรรดำเนินการใช้งบประมาณและนอกงบประมาณ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ปัจจัยภายนอก หมายถึงตัวแปรที่อยู่ภายนอกระบบโรงเรียน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งในการพัฒนาหลักสูตรนั้นจำเป็นที่จะต้องอาศัยบุคลากรในชุมชนหรือท้องถิ่น ได้แก่ หนึ่ง ความร่วมมือจากชุมชน หมายถึงการเข้าร่วมประชุม เสนอแนะแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรจากบุคลากรในโรงในชุมชน สอง ความร่วมมือจากผู้ปกครอง หมายถึงการเข้ามามีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ในการเข้าร่วมประชุมเสนอแนะแนวทางในการพัฒนา และ สาม การสนับสนุนจากหน่วยงานในท้องถิ่น หมายถึงการช่วยเหลือจากหน่วยงานในชุมชนในเรื่องของงบประมาณ สื่ออุปกรณ์ และการจัดบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเข้าเสนอแนะแนวทางในการพัฒนาหลักสูตร ค่ะ สำหรับการนำเสนอของดิฉันก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ หวังว่าทุกท่านที่ได้รับชมจะเข้าใจถึงการพัฒนาหลักสูตรมากขึ้นค่ะ วันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ